สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางหลับไอ้ดับ10บนนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเป็นแค่สูตรเท่านั้นนะครับมีโอกาสหลุดนะครับแสนนะครับหน่วยครั้งที่3บวกกันนะครับใช้หลักแสนหน่วยครั้งที่3 1 0เท่ากับ1นะครับมาที่ เลข5หลัก10นะครับ1ดับอยู่นะครับ31กรกฎาคม6นะตรงนี้แล้วก็7 2เป็น9ก็คือ9ดับมาที่8 9ดับอยู่นะครับมาเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของวันที่16กรกฎาคมนะครับตรงนี้สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับนะมีเข้ามีหลุดมาดูในส่วนของ16กรกฎาคมนะล่าสุดก็จะเป็นเลข2นะครับดับ นะ2ดับมาที่3 2ดับอยู่แล้วก็มาดูในส่วนของวันที่1สิงหานะครับตรงนี้เราได้เลข4ดับหลัก10บนนะครับ3 1นะครับเป็น4นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ